โอ้ จริงๆ บางทีก็คิดถึงความร้อนของกรุงเทพเหมือนกัน โอ้เดี๋ยว ไม่ค่อยมีใครที่จะคิดที่จะมาเรียน hong kong อะเนาะ สวัสดีครับทุกคนผมเพียนะครับ และวันนี้เพียจะพาไปชายหาดนะครับ ที่อยู่ริมมหาวิทยาลัยของผมนั่นเองนะครับ มหาวิทยาลัยผมนี่มันอยู่ ริมทะเลเลยนะครับ ก็เลยมันจะมีชายหาดอยู่ชายหาดหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้ๆมหาลัยนี่เองเดินไปประมาณสัก 10-15 นาทีนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนลองไปดูกันนะครับ ว่าชายหาดนี้มันจะเป็นยังไง ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเรามาดูกันก่อนว่าเราต้องเอาอะไรไปบ้างครับ ก็ตอนนี้นะครับของผมก็มีครบกันหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ก็ช่วงนี้มันเป็นยังเป็นโควิดอยู่นะครับ ก็ควรที่จะใส่แมสเวลาออกไปข้างนอกนะครับ ก็ถ้าเราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องโควิดใน hong kong นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีการระบาดอยู่นิดนึงนะครับ ก็ทุกคนก็ควรที่จะใส่แมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับ โอเค ไปกันครับ ตอนนี้ก็อยู่มันอยู่กลางดงเลยนะครับ ผมก็ขออนุญาตเดี๋ยวถอดแมสดีกว่าได้คุยง่ายๆ ก็คือทางเดินนี้นะส่วนมากจะเป็นซีเมนต์หมดเลยเป็น ขั้นบันไดนะครับ ก็ ขาลงก็โอเคเลยครับ มันเพราะว่ามันแบบเป็นทางลงมาอย่างเดียว แต่ว่าขาขึ้นก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่า <laughs> มันจะขนาดไหน แต่ตอนนี้ก็ โอ้เดี๋ยว ทุกคนดู เดี๋ยว สวยมากเลยอ่ะ อันนี้ก็ประมาณ สัก 5 นาทีจากมหาลัยผมนะครับ ก็ถือว่า อยู่กลางเขากันเลยทีเดียว แต่ว่า เฮ้ยเมื่อกี้สวยจริงอ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปต่อกันครับ ผมมาก็ช่วงเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ แต่ว่า วันนี้อากาศมันแอบดูดีๆ ผมก็เลยว่า <laughs> กะว่าออกมาเลยดีกว่า ตอนนี้ประมาณ 19 องศานะครับ ก็ เดินสบายๆ ไม่ได้หนาวมาก แต่ว่าจริงๆ บางทีก็คิดถึง ความร้อนของกรุงเทพเหมือนกัน แบบนี้ดีกว่าเนาะ มาเจอทางเล็กๆ อันนี้ไม่ใช่ทางที่ไปชายหาดนะครับ แต่ว่า เห็นว่ามันเป็นแบบ ทางอะไรเล็กๆ ไม่รู้อะดูสวยดีก็เลยมาเดินๆแล้วดูดิ ไปเดี๋ยวเรา กลับไปเดินไปที่ชายหาดต่อ ไปครับ ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วในที่สุด โอเคก็เดี๋ยวเรามาหาที่นั่งร่มๆนะครับ มานั่งกันก่อน โอเคก็ ผมว่าก็ ข้างหน้านี้ก็น่าจะโอเคนะครับไปเราไปนั่งกัน นี่ก็ผมมาเจอเป็นที่ว่างอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ น่าจะโอเคอยู่ ถ้าสงสัยว่ามหาลัยผมอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ มองไปข้างหลังตรงนั้นก็คือมหาลัยผมหมดเลย ถ้าเกิดมีใครสงสัยนะครับ ก็ตอนนี้ผมเรียนอยู่ที่ hong kong นะครับ เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยที่ชื่อว่า The Hong Kong University of Science and Technology เป็น มหาวิทยาลัยที่ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองของ hong kong นะครับ ก็เห็นกันอยู่ว่าอยู่ตรงไหน ก็มาที่นี่ก็ผมตอนนี้กำลังศึกษาวิศวกรรมศาสตร์กับbusiness management นะครับ ก็รวมกัน2 degree เลย ผมว่าก็สนุกดีนะครับ ก็เรียนอยู่ที่นี่ก็อยู่มาประมาณสักปีกว่าๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งขึ้นปี 2 ก็อยู่ที่นี่มาก็โอเคครับสนุกดี <laughs> มหาลัยผมนะครับ ก็ก่อตั้งในปี 1991 คศนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ถึง 30 ปีเลยเป็นมหาวิทยาลัยที่ใหม่มากเลยนะครับ ทีนี้ก็ มาเรียนที่นี่ผมว่ามันก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เพราะว่าเขาสอนทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษ เราก็ได้ฝึกภาษาด้วย แล้วก็มันมีความนานาชาติเยอะนะครับ ผมว่าหลาย ๆ คนก็เวลามา hong kong ก็คือมาช้อปปิ้งมาดิสนีย์แลนด์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ก็คงไม่ค่อยมีใครที่จะคิดที่จะมาเรียน hong kong อะเนาะแต่ผมว่าก็เนี่ยครับก็ บางทีแบบลืมลืมด้วยซ้ำว่าอยู่ hong kong เนาะอยู่เห็นอย่างเงี้ย คือทุกคนเขาใส่แบบ เขาไม่ได้ใส่แบบผมอ่ะ <laughs> มันไม่หนาวนะแต่ว่าเขาใส่กันแบบดูอุ่นกันมากเลย มีที่ให้เช่าเรือคานูด้วยนะครับ เอ้ย เรือคายักสิ ก็ถ้าใครอยากจะมา พายเรือเขาก็มาเช่ากันได้ที่นี่นะครับ ก็ โอเคเนาะ เมื่อกี้ก็ตก <laughs> โอ้ อะไรไหมอ่ะ ผมควรจะไหว้ไหมอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปตรงนู้นนะครับ มาดูกันว่าจะลำบาก <laughs> แค่ไหน ถึงแล้วนะครับ ก็สวยมากเลยอ่ะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมืดลงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็กลับกันดีกว่าเนาะ แล้วก็ จะมาดูว่าขึ้นบันไดมันจะเหนื่อยขนาดไหนนะครับ แต่ผมว่าก็น่าจะโอเคแหละ โอเค เดี๋ยวไปกลับไปเจอกันที่ห้องเลย ถ้าเกิดผมขึ้นไหวเนาะ <laughs> โอเค ผมว่าก็น่าจะโอเคแหละ ก็น่าจะโอเคแหละ เหนื่อยมากเลยอะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ สำหรับใครที่ดูกันจนจบนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรจะติหรือจะชมก็คอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับ เพราะอันนี้เป็นวิดีโอแรกของผมเลย ก็น่าจะมีอะไรให้ปรับปรุงอีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ผมจะได้รู้ แล้วก็ถ้าเกิด อยากจะให้ผมพาไปไหน พาไปทำอะไรอีกนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ดูกันบน YouTube ก็ฝากกด subscribe channel ของผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ดูกันบน Instagram ก็ฝากกดติดตามฝากกด follow กันด้วยนะครับ ก็พอผมลงคลิปใหม่ก็จะได้ดูกันนะครับ แล้วก็คราวหน้าเพียจะพาไปไหน เพียจะพาไปทำอะไร ก็รอดูกันนะครับ แต่สำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ หิวข้าว โอเค สวัสดีครับ